สู
อะ
ข้าใครอยากกินตำส้มสูไปตำกำข้าซับเรียบร้อยเชาะเชาะเชาะเรียบร้อยขูดเรียบร้อย
แต่เจ้ากับบาบอกนัดเปิ้ลบ้านเปิ้ลแล้วนัดแม่บ้านอย่าไปโจ้ยเปิ้ลอยู่เนี่ย
ช่วยงาน
เดี๋ยว เออเดี๋ยวจะไปแล้ว
โอ้ตำมือข้ากำเดียวไปได้อะ
มันมาตานมันมาตานแล้วเดี๋ยวเขามาก็จะไปแล้วรอเขานี่แฮะแต่เจ้ายังบ่บอกจะได้ฟังตามไว้เฮ้อะ
อ่ะ อันไปยังสูประตามเดี๋ยวข้าไปขอกุ้งตามมือก็ได้
ขอกุ้ง
เออ
ตำส้มแน่นะ
เออ
นี่ห้ามไปตำกุ้งนะ
ตำกุ้งเออตำส้มตำส้มกะ
เออเอาไปเลยไปเลยสูนี่มันค่อยไว้ใจนะ
เออ
ถึงเมื่อถึงวันยังมากินมากินอย่างวันนี้ก่อน
อย่านำมาตำฮือกับไปหาน้องกุ้งก็ได้หรอ กุ้ง
โอ้ ไอ้ยังล้ำเหลือไอ้ขวัญบรรลุนบรรจูนไปไขครัวตั้งใดมา
ไปขายครัวยัง เดี๋ยวเนี่ยไอ้ขยะกินตำส้ม
โอ้
แล้วละเอียดมันมาตำเฮ้อ
อ๋อ
ไอ้ก็เลยว่ามันจะขอเปิ้งน้องตำเฮ้อไอ้กำน้องตำลำ
ไอ้ขวัญเรื่องต่ำส้มเนี่ยน้องต่ำจ้างแต่น้องต่ำมาลำถ้าจะต่ำลำปุ้นนะปุ้นพ่อหนานพ่อหนานนะต่ำส้มลำเออน้องก็จะขยาก็เนี่ยจางปากจางคอพะเนี่ย
อ๋อ อันนั้นอันเฮาไปด้วยกันบอก
ไปหาพ่อหนานนะ
ไปหาปนานขอปนานตำแล้วเฮากินไอ้อย่างโต๊ะพอพอแพทย์
โอ้ได้ได้ เดี๋ยวก่อน ใจใหญ่
อ๋อเจ๊อ๋อ
น้ำเดี๋ยวน้องจะไปปิดน้ำก่อน
โอเคโอเค
ไอ้ขวัญนำไปเลย
แล้วก็ เออกุ้ง
ฮะ
น้องมีโคกก่อ
โคกน้องมี
เออไอ้น่ะมีกระแกนแต่ไอ้มีโคก
เออ
เนี่ยมีกระแกน
ก็ได้เอาโคกน้องไป
อ๋อน้องน้องน้องเป็นโคก
น้องไปโคก
ไอ้เป็นแกนเนาะเออเอาเอาแกนไอ้ตามโคกน้องเออไป
ให้เป็นแกนเออเดี๋ยวก่อน แม่นเดี๋ยวน้องจะไปปิดน้ำปิดน้ำปิดน้ำ
ไปปีนน้ำไป
วันนี้ตาขาเมนขากซ้าย เอ๊ะมันยังรู้สึกแปลกๆจีพยามาหามาอย่าง มันเป็นลายก็อีก
โหมีฮั่นพอดี
ฮะ
ป้อนาน
สวัสดีครับ
อ๋อ
อ๋ออย่าง
ตำส้มปะอ๋อครัวมีนี่ละ
ป้านาน อ๋อ
ข้านะ
ฟังที่ข้านเด้อ ใครอยากกินตำส้มฝีมือป้านานไผกระล่ำก็ลือว่าฝีมือป้านานตำส้มลำเนาะ
อ่ะ เอามาทั้งหมดละ
เนาะป้านานเนาะโอ้ยอยากให้รับเหรอ
ตำเลย
ให้รับ
โอ้โห
ไปรับเถอะได้กี่ตำส้มเป่งๆอ่ะ
กินน้ำส้มแล้วตาเป่งละ วันนี้โชว์เต็มที่ฝีมือ
เออ
ข้านะ
วัด
บะค้านบะค้านบะค้าน
น่ะมานั่งอยู่คนนี้คนเดียวเนี่ย
ต้องการนี่นี่เอา
ใจใจครัวมีหมดแล้วมันจะได้เกียนอย่างก็
เมืองเขานี่มันจะขี้อกขี้ใจกูอย่างน้ำเหลือกูอยู่มาได้ถึงมาได้กะ
เอาปนานนี่มีด
ไผ่บักเกิดเตอหาไผ่จะไปมาหา
ก็อุตส่าห์แปลงหน้ารอๆอยู่คนเดียวเนี่ย
ผมไม่ได้แต่งหน้าเงาอยู่คนเดียวเหรอ
โอ้ไม่ใจ รอๆกันลุง
ผมซับมาเรียบร้อยขูดมาเรียบร้อย
เออ
นี่
ก็ยังแย่คนเดียวเห็นอันนั้นนะอย่างก็แย่
มีหน้าที่ ต่ำอย่างเดียว
เนี่ยมาจ้าง
หมดละ
แกนมีฮั่น
เอามึงกำมึงกำ
ก็แกนแกน
มาแกนแกนเกินเกินนี่ ก็ใส่พริกใส่หอมใส่นี่ใส่ชูรสนักนักนั่นกะ
เดี๋ยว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 
ก็มันบัลลามมาเพ่ไอ้ขวัญมาตะเพ่เดี๋ยวน้องจะเป็นผู้ควบคุมผู้กำกับพ่อนานเอง
อ๋อ
ก็มาควบคุมอย่างใดบะเดียวเนี่ย
ป้อใส่ใส่ใส่ตำเลยตำเลยเข้าใจจะกินแล้วขยัก
เออเออ กูก็อีทกับมึงเขาเนาะ
ฝีมือล่ำลือทั่วปัตตภีใครๆก็ว่าป้อหนานนี้
เออ
ก็
ตำส้มลำ
ยังมาแง่คนเดียวเห็นฮะอีกุ้งบ้านมึงก็มีรู้ อ๋อ
โอ้ป้ออย่ามาใส่หอมเตียมนักแต่นักว่าตำส้มนี่นะถ้าใส่หอมเตียมนักมันจะคายป้นใส่กันสองสามเลียกหลีกต่ออันเนาะเออ
โอ้กุ้ง กินนักอันนักกะดีอ่ะ
เออบ่ได้บ่ได้น้องกินสามเม็ดต่ออะ
ก่อนเนี่ยกระเทียมกระเทียมเนี่ยเนี่ยหอมขาวกระเทียมบ้านมึงเนี่ยหอมขาวเนี่ย
เออจะไปมา
ปะหนานปะหนานเดี๋ยวสูตรผมต้องเอาพริกลงก่อนเอาเอาพริกใส่ก่อนเนาะ
เอาพริกใส่อ๋ออ๋อ
เออพริกใส่ก่อน
พริกมีไหน
พริกใส
ปะโถพริกเนี่ยปะท้อก็ยังมันให้หาแดดเนี่ย
่ ครับมันยม
อ๋อ อ๋อ
ปะหนาน พริกใส่สัก แปดเม็ดเก้าเม็ดไปเลยผมมากเผ็ด
ป้อหนานน้องกินเผ็ดบ่ได้กินเผ็ดมาแสบท้องใส่สี่เม็ดปอ
โอ้กุ้ง กุ้ง ก็ตัวเก้าแบบมากเผ็ดแต่ไอ้มากเผ็ดอ่ะ
โห ก็น้องกินบ่ได้อ่ะ
ก่อนแล้วตะกี้ยังมาตกลงกันก่อน
เอาใส่ไปเถอะใส่ไปเถอะปอปออ๋อพอละปอพอแล้วพอแล้วพอแล้ว เอาเอาหอมเตรียมใส่สามกีบ
เออคุณว่า
เออ เขาใส่ก่อนก็ได้เลยนะมันจะได้ต่ำตัวเนี่ย กูก็อีกอีเฮ้ย
เดี๋ยวได้ปะนั้น สูตรผมนี่นะก่อนจะตำนี่นะมันต้องเอาอันนั่นใส่ก่อนเอาผงชูรสลงก่อน นี่เป็น
ผงชูรสแหม
เออนี่เป็นสูตรเด็ด มันจะได้มีรสจะเริ่มจะเกิมหวานหวานนำไง
น้ำตาลนะกันนี่
อันนี้ผงชูรส
อ๋อ
ผงนัว
อ๋อ
โห ไปใส่อย่างอ้างได้ลำเหลือป้าหนาน
ใส่นัก เออใส่นักลำ
เออเตี้ยปะนั้น
เนาะ
แม่นแม่นแม่น
เออ ไปปากกูเนี่ยเขากินบ่ต้องปาก
อ้าวต่อไปบะเขือส้มปออ่ะ
เหมาะเหมาะเหมาะ
มีดมินิ
เออ
อันเลยโอ้บะเขือ
จะอืมอันนั้นบอกบอกกระซุบเออนั่นน่ะ
เออ
ใส่ไปเลย
เดี๋ยวป้าบะเขือส้มนี่ต้องพาสิ
อ๋อ
อ๋อแม่นแม่น
ซองมันใหญ่ล้ำไปอ่ะอู้
ถ้าภาษีนี่มันจะเข้าพี่เข้าตัวลำ
แม่นแม่นมันจับดีเออ
เนี่ยอืม
อุ้ยน้ำลายไหลอ่ะต่อไปก็มะกอก
เออภาษี เดี๋ยวแล้วพวกนั้นบอกกอกนี่ถ้าจะให้มันลำพวกนั้นต้องปาดตั้งหัวลงอย่าไปปาดตั้งข้าง
เออเออนี่อันนี้สูตรป้อหนาน
อืม อืมอืม อืม
ใส่ไปเลยป้อใส่ไปเลย
จะเป็นแกนเลยสมอเออนั่นแหละเด็ดไปแล้วอ่ะ
เออนะเออนะ อืม
อืม
ต่อไป
โอ้มะเขือ
อ๋อ
มะเขือก้อนมะเขือก้อน
เออมะเขือมะเขือ
ปะนานปะนานบะเขือปะต้องพาพาซีพาสองไอ้พอละมันกรอบ
อืมปะอ๋ออ๋อ
แบ่งกับครบคนเพิ่มกันนะกุ้งเนาะ
อืมมะนาว
ได้ได้ได้บะนาวบะนาวปะนานต้องพาจะอีพาให้มันร่วง เออ
เออ
ย่า
นะ
เออแน่แน่ป้อใส่ตึงเปลือกเลยมันหอม บีบแล้วก็ใส่ตึงเปลือกขั้น
ฮะ
ตึงแม่ตึงมืดเนี่ยบอก
โอ้แม่นเออใส่ไปเลย
โอ้ใส่ตรง
เออใส่ตึงเปลือกเปิ้นหั่นก็ที่เปิ้นต่ำในอันนั้นน่ะ
อ๋อใส่ตรงเปลือกข้างนอกปะนานเนาะ
แม่นมันหอมเราเปิ้นโคเลโคเลอ่ะ
อืมอืม
ปะนานได้ได้ได้
เดี๋ยว
อืม
ป้อหนานน้ำปลานี่นะจะขึ้นมาดีป้อหนานจะไปสวกต้องเอาตวงใส่ปากที่มันจะหูปริมาณมันเฮ้
เออเออแม่นแม่น มันจะได้มันจะได้ตามสูตรไง
โอเค ปลาร้านิดนึงอย่า
อืมอืม
เนี่ย
อืม
เออแต่ห้าต้องเขย่าห้าครั้ง
ฮะ ห้าข้าง
แม่นสองข้างมาได้หนึ่งสองสามสี่ห้าปุ๊บ
อ๋อ อ่าโอเค
อ๋อพอ
โอเค
อืมอืม
อันนี้เหรอกุ้งเอากุ้งกุ้ง
ไอ้อย่างให้มา กุ้งอ่ะ
โอ้ยคนอ่านได้ด้วยกุ้งนี่นะ
ใช่ไหม
มันใส่นั่งลงไปมันต้องนับเป็นตัว
เปาะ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 อ่ะปูปูอ่ะอ่ะ
นับว่ะ เดี๋ยวป้อเดี๋ยวพอก่อนอันนี้มันเป็นปูปูว่าปูแม่น้องมันแบบให้บีบกินได้นะมันแพ้นะ
อ๋อกินได้กุ้ง
เออได้ได้
ปู
โอ้มาปูมาแม่ปูแบ็คเฮดกะ อ๋อ
อ้าว
เปาะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวกาตามก่อน
สามคนเลย อุ้ยน้ำลายไหล
โคเลโคเลก่อน อืมอ๋อ
อ่าต่อไปเส้น
มามา
เดี๋ยวเส้นเนี่ยป้อห้ามเอาถอก ก็ต้องยุ่มยุ่มให้ได้สามกำ ตามสูตรเปิ้น
มันจะได้อรรถรส
อ๋ออ๋ออย่าอย่าเออเออเออนี่อ๋ออ๋อสามพอดี
เออหนึ่งสอง
เดี๋ยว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  กุ้ง ไอ้ว่าถ้าสามเนี่ยมันบะเต้ากันที่ตะกี้ปุ่นานยุ่มบะเต้ากัน
ฮะ
เห็นไหม
โอ้แล้วจะหื้อยุ่มอีกอ่ะ
ยุ่มเข้าใหม่ยุ่มขึ้นมาได้
อ๋อเอาไม่ป้อ
ก็
แต่กี้อันแรกมันยุ่มใหญ่อันที่สองมันยุ่มน้อย
ก็เอาเอาป้อเต้าๆกันมันตามสูตรเปิ้นจ้ะ
นี่เรากัน
โอ้โหรำคาญแต่ก็แย่จ้างก็ย่ามาเอาแย่ลูกบ้านมาอ่ะก็กูจะใส่อันนี้นี่ก็แบบไม่ใส่อันนี้ปาดโอ้ยรำคาญเรื่องมากบดจะใส่หั่นบดจะใส่นี่เงี้ยหั่นนี่นี่โอ้ยไม่ต้องกี่สักคนอ่ะ กูใส่กูมือละ
หันก็ไอ้ขวานน่ะเรื่องน่ะ
กูนั่งดีๆ
แต่กุ้งนะเนาะ
พุทธใส่หนึ่งพุทธใส่หนึ่งอ่ะหันก็ป้อนานโคไปปุ๊ละไอ้ขวานเพียวเนอะแล้วก็ล้างโคกไปส่งให้น้องตัวได้กินอย่างสักอย่างหันละอุ้ย เปล่า